เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าชุดบล็อกตัวนี้ไม่เกิน2ใบแดงมี 46 ชิ้นนะครับชุดประแจบล็อก2หุนครับในกล่องเนี่ยก็จะมีกล่องพลาสติกมาให้ไม่ต้องกลัวของหายนะก็สามารถเก็บพกพาได้สบายนะเน้นพกพานะครับเอาไว้ใช้ในรถนะครับเอาไว้แกะมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยมีชุดขันกอกแกกครับ เนี่ย ขันกอกแกกตัวนี้มีตัวล็อกได้นะครับกดแล้วล็อกได้มีด้ามขันแข็งนะครับด้ามขันแข็งนะครับด้ามข้อต่อเป็นสปริงมีข้อต่อสปริงข้อต่อสั้นข้อต่อกลางข้อต่อยาวนะครับมีด้ามขันที่เป็นไขควงแบบนี้แล้วก็ชุดลูกบล็อกนะครับมีตั้งแต่เบอร์ 4 เบอร์ 4 จนถึงเบอร์ 14 นะครับเนี่ยมาดูงานลูกบล็อกนะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่างานลูกบล็อกจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีชุดหกเหลี่ยมครับเนี่ย ทุกคนดูซิ46 ชิ้นนะในงบประมาณไม่เกิน2ใบแดงนะครับคุ้มๆครับเนี่ยผมเอาไว้ service วิบากในสนามนะครับผมใช้งานจริงนะผมเลยมาบอกต่อเพื่อนๆนะครับชุดนี้เอาไว้พกพา service งานนะครับแก้ไขงานนะครับนะสินค้าตะกร้าล่างซ้ายมือสายช่างซื้อไปใช้งานเลยครับ